จ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel คำแพงทำลูกเบิ่งน้องน้องเทนอย่าทำลูกมันสกเร็วมันสกปรกเด้ออย่าทำเด้อนี่เนาะเช้าคำแพงเมื่อกี้ยังไม่อาบน้ำตอนนี้อาบน้ำแล้วนะคำแพงเนาะชุดกระโปรงชุมชั่วนะใส่ชุดกระโปรงชุมชั่วเลยนะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เพ่นก็จะพา เอฟ ซี ไปถามย่าขวัญว่าเป็นจังไหนแน่เนาะเพิ่นไปอยู่โรงพยาบาลสี่หามื้อนะคะแล้วก็เพิ่นสบายดีบ่นะคะก็จะไปถามข่าวเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นมาซอยงานแม่อยู่นี่เนาะซอยเฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะค่ะเนาะซอยเฮ็ดแจ่วปลาแดกเอ้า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 ซื่นอีหยังล่ะเอาหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าสวยๆเอ้าล่มเลยลุกลุกลุกคนเก่งคนเก่งผู้ใดซื้อคำแพงยกมือขึ้นเอาเอาผู้ใดซื้อคำแพงยกมือขึ้นแล้วแล้วแล้วยกมือขึ้นแล้วเอาเด็กหญิงพิมพัฒสอนผ่องแผ้วใครชื่อเด็กหญิงพิมพัฒสอนผ่องแผ้วยกมือขึ้นค่ะ <laughs> เอาใครใครชื่อคำแพงยกมือขึ้นแล้ว <laughs> บ่บ่อยากเฮ็ดตามได้เดี๋ยวนี้เพิ่นล่อซ้ำเด้บอกเฮ็ดหยัง <laughs> ค่ะเล่นอยู่นี่เด้อแม่จะไปหายาขวัญแป๊บนึงนะคะเอาเต้นเอาเต้นระบำเอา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 วินหัวเอาวินหัวเต้นระบำ <laughs> เอาเต้นระบำเอาตอดหัวเอาตอดหัวโอ้เสียงเพิ่นค่ะ เอฟ ซี ไปเดี๋ยวแม่จะไปขอฮานอยย่าขวัญก่อนนะคะเมืองเพิ่นเมืองเพิ่นเฮ็ดหยังหั่นหืมซื่นคักอารมณ์ดีคักติมื้อนี้นั่นฮานอยสิเข้าติฮานอยย่าขวัญสิเข้าสามน้อยติมื้อนี้น่ะคำแพงอารมณ์ดีนั่นเนาะไปเดี๋ยวเขาไปหาย่าขวัญกันเลยเนาะค่ะว่าเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะแป๊บนึงนะคะไปถามย่าขวัญก่อนค่ะ
เบิ้งเบิ้ง
เพราะว่าย่าขวัญนั่งสมหวัดดีจ้าคุณย่าย่าทั้งหลาย <laughs> หวัดดีจ้าย่าขวัญ
เอาเสียบ่ได้แก้
อัน ถามแน่ถามข่าวแน่ค่ะ
หาข้าวหยัง
เป็นจังไดไปอยู่โรงพยาบาลสี่หามื้อสำบายดีบ่
บ่สบายที่บ้านเฮาหรอกเนา
<laughs> บ่สบายคือบ้านเฮาแหละเนาะเออก็ว่าอยู่เนาะ
บ่สบายก็ต้องอยู่เพราะว่าอยู่นำคนป่วย
ลูกไผก็ถามมั่วเนาะว่าสบายดีบ่ไปอยู่โรงพยาบาลติ
อยู่นำคนป่วยก็ต้องอดต้องทน
อันไปอยู่ช่วงไปอยู่โรงพยาบาลนั่นเลขเข้าคุมื้อติย่า
เขาคู่มือ
โอ้ยเสียดายเนาะ
เขามือละสองร้อยกับเขา เบิ่งคู่มือแต่ว่าบ่ได้
คัน สิให้ย่าส่งอันทาง Messenger มาให้เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น
ส่งบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
ใส่กุญแจรถ
<laughs>
มื้อนั้น มื้อนั้นไอ้วันดีส่งให้
อาแตนย่าหลายขาหั่น <laughs> อิหยังแม่
ใส่กุญแจรถแล้วก็คล้องรถ
ใช่คือ อ๋อจ้ะ
อืม
เป็นอะไรเป็นอะไรล่ะคนคนป่วยไข้แน่ล่ะบ่
ไข้แน่แล้ว
ค่ะ
มาอยู่บ้านแล้ว
อ๋อ เออได้ยินแม่ว่าอยู่
แต่ว่าก็ซ้ำเก่าหั่นล่ะ
ว่าสิพาคำแพงไปเล่นน้ำยาหลุยอยู่บ่ได้พาไปเมื่อคืนนี่
เพิ่นก็ นอนพักเพิ่นก็ว่าไข้แน่อยู่สบายอยู่
ค่ะ
แต่ว่า อยู่หั่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้
อัน เอฟ ซี ถามหาหลายว่าซั่นย่าขวัญเอาขอฮานอยย่าขวัญแด่ว่าซั่น ว่าย่าขวัญไปโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสี่ห้ามื้อแล้ว
อยู่แต่อยู่โรงพยาบาลเนาะโทรมาจั่งใดเอฟ ซี ตามไปอยู่โรงพยาบาล
<laughs>
ว่าแต่ยายขวัญเป็นหยังแต่แท้บ่แม่นยายขวัญเป็นเด้อ
แม่น ถามว่าย่าย่าขวัญเป็นหยังว่าซั่น
ข้างหน้ายายว่าอยู่โรงพยาบาล ยายขวัญไปเฝ้าคนป่วยว่าซั่น เรียนมา
<laughs> เว้าผิดเนาะ
ยังว่าเพิ่นถามว่าเป็นจั่งใดว่ามันอยู่ดีสบายอยู่บ่โรงพยาบาลว่าซั่นก็บ่แล้ว ถามว่านึง
<laughs>
ไปเฝ้าคนป่วยโรงพยาบาลว่าซั่น
ก็ตอบ ก็ตอบมั่นใจได้เนาะ ว่าบ่สบายแล้วเนาะอยู่
มื้อนี้
เอาคนป่วยก็บ่สบายที่บ้านเฮาล่ะ
<laughs>
ตอบอย่างมั่นใจ
เอามาอีกแล้ว ตัวยุ่ง
เออตัวยุ่งมาอีกแล้ว
<laughs>
ยิ้มหวานนะ
ตัวยุ่ง
ว่าซั่นเอามาให้หยังกางเกงหั่นมันขาดแล้วทิ่มบ่
ยิ้มหวานมาเลย
พู้นเสียงเพิ่น
อันนี้เลขฝันบ่มี
เลขฝันบ่มีบ่ค่ะ
มาใหม่ก็เลยบ่ค่อยฝันปานใดยังฝันเห็นอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ กำกำลังเพลียกำลังเพลียเลยนอนหลับดีบ่ฝัน <laughs> ค่ะ
รับดีอยู่ แต่ว่ายังฝันไปหาโรงพยาบาลอีกอยู่ยังบ่ทันเซาอยู่
เอา
เอิ้นขวัญมา
ฝัน
เอิ้นขวัญมาแหน่ตัว นี่ค่ะมื้อนี้ย่าขวัญให้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเพ่นจะไปเขียนให้
อยู่โรงพยาบาลได้ยังฝันอยู่โรงพยาบาล
เอฟ ซี เด้อค่ะว่าเพราะว่าอยู่กระดาษนี้มันตัวน้อยเนาะเพ่นจะไปเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งค่ะ สามห้าสามศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็สามแปดสามหกสามเก้าเก้าแปดเนาะ
ตัวที่อันแปดหันตัวเด่น
ค่ะ อันตัวที่อันเพิ่นทาสีนี่ <laughs> ตัวเด่น
นั่นล่ะตัวภาษีกับตัวเด่น
เพื่อนเอาประเดี๋ยว
<laughs> นี่เนาะตัวทาสีคือตัวเด่นนะคะ
พอแล้ว
โอ้โหคำแพงร้องอะไร
ใส่ใส่หลายเติบมันก็สิแหน่
บูเอา เอากินนั้นน้ำยาดู
อันนี้มันบ่แหน่แต่ว่านั่นสิต้องทำให้มันหอม
ใส่แต่เสียงแต่ละมือนั่น
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเจ้าของย่าไปอะ
อย่าเอาของยาไป เอาไปให้ยาเร็วเร็วเอาไปขึ้นให้ยา นั่นแน่น
คือว่า
เนี่ยยายเฮ็ดเอาไปให้ย่าไปย่าสิตีเอาไปขึ้นให้ย่าเร็ว
เย่เฟ้นจะมาทายก่อนในชุดนี้เขาจะว่าโรงพยาบาลคืออะไรบ่แม่นเล่า
ไปเร็ว <laughs> บ่แม่นเด้อ
เป็นที่เราคือใส่เสื้อ
เสื้อตัวนี้มันเสื้ออัน ย่าสั่งมาเนาะสั่งมาบ่ตรงปกเพิ่นเลยเอาให้ย่าขวัญแล้วมาสูบใส่โตแล้วบ่แกะออกเลยค่ะ
ลูกเราว่า
แล้วหลุมของยาวะ แล้วหลุมของยาวะ เผ็ดเศร้าเศร้า
กำลังเฮ็ดแจ่วปลาแดก
อืม
เฮ็ดแจ่วปลาแดกใส่งานอันบวงสรวงบ้าน
ใคร
อาเดือนสกาวเนาะค่ะพุ่นน่ะ
ยังใครมันไม่เจอกับปู่เนี่ย
เป็นตาแซ่บ ตอนปลาแดกสับ
นี่เลย มาเจอกับปู่ที่เสียงใครวะ
มาเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะก็มาเด้อค่ะ มางานบวงสรวง
บวงสรวงใหญ่
บวงสรวงใหญ่เนาะแม่เนาะ
จะอาบน้ำ
อยู่บ้าน
ชุดบวงสรวงสามหมื่น
อ๋อ สุดบวงสรวงสามหมื่น
จะอาบน้ำเร็ว
พระอาจารย์เอเด้เนาะมาทำพิธีบวงสรวงให้พระครูบาเอ
ผู้ใบ ลูกที่ไปเฮียนหมด
แม่นค่ะ เพราะว่า อาเดือนเพิ่นนับถือพระอาจารย์เอ หลาย เนาะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขนำกัน สายโชคสายลาภเนาะค่ะผู้ใด อยากมีโชคมีลาภถ้าเบิ่งนำกันเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะว่าจะได้ตัวใดเนาะ งานบวงสรวงใหญ่ เพราะว่าอาเดือนถูกมาเอ้าคำแพงอาเดือนถูกมานำ เลขธูปเพิ่นเนาะสองงวดติดกันแล้วเพิ่นก็เลย ว่า จะเฮ็ดบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง ตัวเลขเนาะค่ะว่าใดตัวใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะเขียนให้เนาะแป๊บนึงนะคะ
ไปไหนไม่เจอกับปู่แล้วคนนี้น่ะ ไม่เจอกับปู่คนนี้แล้วคนนี้น่ะ
ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะ เพิ่นก็ได้ เอามาเขียนเป็นตัวใหญ่ให้แล้วเนาะค่ะเมื่อกี้ของย่าขวัญจะเป็นตัวน้อยเนาะค่ะเพิ่นก็จะเขียนตัวใหญ่ๆให้เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะแนวทาง ฮานอยของย่าขวัญวันนี้เนาะ เพิ่นให้มาสามห้าสามศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์สามแปดสามหกสามเก้าแล้วก็เก้าแปดเนาะ เพิ่นเน้นให้ที่สามห้าสามศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เด้อจ้ะ เนาะ เพราะว่าฮานอยของย่าขวัญก็เข้าดีเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ ก็
ตามเลยสินะ
เพิ่นก็บ่มีหยังหลายเนาะมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ก็มีแต่แนวทางฮานอยนี่แหละแต่ละมื้อเนาะ
แล้วแล้วอย่าง
ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปพิจารณากันเด้อค่ะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันที่ยี่สิบห้าเนาะมีนาคมสองห้าหกหกเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้สามห้า สามศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์แล้วก็สามแปด สามหก สามเก้า เก้าแปดเนาะ เพิ่นเน้นให้ที่สามห้า สามศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์เด้อจ้า นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า เนาะ เพิ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันกับฮานอยย่าขวัญวันนี้เนาะขอให้แตกทั้งสามนอยเด้อค่ะเนาะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เพิ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆคน ถ้าใครผู้ใดเนาะจะสั่งตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วก็สั่งได้ที่บ้านเฮงซับแปดแปดเด้อค่ะเนาะเพราะว่าบ้านเฮงซับแปดแปดจะรอรับสายให้บริการ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ทุกๆวันเนาะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะเพราะว่าเพนก็ใช้บริการอยู่เนาะทั้งบ้านหมวยรวยทรัพย์ทั้งเฮงซับแปดแปดเนาะเพราะว่าเป็นสาขาเดียวกันเนาะ ค่ะ เอา ค่ะเพ่นกับบ่มีหยังหลายแต่ละมื้อ บ่มีหยังหลายแล้วเนาะขอโทษถ้าถ้าเว้าอีหยังกลับไปกลับมาก็ขอโทษนำ เอฟ ซี เด้อค่ะเพราะว่ามันเว้าซับหน้าซับหลังอยู่ค่ะ เอฟ ซี ขอโทษหลายๆค่ะเพื่อนก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆคนเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะการมีสุขภาพแข็งแรงเป็นลาภอันประเสริฐเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะสุขภาพดี ทำการทำงานอีหยังก็สบายราบรื่นเนาะค่ะถ้าสุขภาพบ่ดีเฮ็ดหยังก็ อิดริดร้อยเนาะค่ะเฮ็ดหยังก็บ่เต็มที่ค่ะ ย่าขวัญคือขยันแท้
ขยันเนี่ย ปวดติดตามปกตินะ
เพิ่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เอาแนวทางดีๆมาให้ เอฟ ซี มาฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี หลายๆคนรอถ่ายา ย่าขวัญอยู่เนาะ เพิ่นเพิ่น ย่าขวัญ
ถ้าไปก็ไปที่
แม่นอยากไปก็ไปแวบซอกหาก็บ่เห็นอยากมาก็มาแวบ
อยากมากกับมากข้าวเดียว
อ่า
นี่
ลางเทื่อก็เพิ่นบ่ทันไปหาเพิ่นก็เอามาให้อยู่เรือนแต่ละเทื่อก็เลย คันเพิ่นอยากไปก็ฮึจักหาไปทางใด
แวบข้าวเดียว
แวบ <laughs> เห็นหลังแวบๆหายแล้ว <laughs> ไปเร็วมาเร็ว
แต่เฮ็ดเป็นทรงเป็นทรงได้เป็นสิทรงมาให้โยมเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่นเพิ่นเป็นคนขยันเนาะค่ะ เออเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
อืมยัง
อัน
บ่ได้นี่บ่ได้ดอลลาร์บ่ได้สอน บอกดอลลาร์
<laughs> สอนอยู่ว่าซั่นสอนอยู่ยังยังบ่จำเทื่อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นั่น
สอนประจำ
นั่นล่ะ channel เพิ่นว่าสอนอยู่สอนแม่นะเพิ่นยังบ่จำเทื่อว่าซั่น <laughs> คือกับแค่ป้าแล้วว่าซั่น <laughs>
คันคันเฮ็ดอันใหม่ก็ลืมแล้วจำจำได้แต่ตอนเฮ็ด
จ้ะ จ้ะ
ตอน
เอา
ตอนสิเฮ็ดเพิ่นบ่คือพ่อมันก็สิเอากดตัวใดตัวใด
จ้ะเอาสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเพ่นก็ขออวยพรให้ย่าขวัญกับทุกทุกคนเนาะ
จ้า
เอฟ ซี ทุกๆคนเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันเด้อจ้า
ถือเด้อมื้อนี้สามน้อยเด้ อถือ
สาธุเนาะ
ถือสามน้อยโลดมื้อนี้
ค่ะ เอาคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า